สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ทั้ง เอฟ ซี เก่าและ เอฟ ซี ใหม่นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวตุ๋ยพารวยเช่นเคยนะคะ ก่อนอื่นสาวตุ๋ยก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจนะคะ ทุกการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์เนาะ ขอบคุณมากๆค่ะ อ่าวันนี้เนาะสาวตุ๋ยก็มีแนวทางลาวพัฒนานะคะ สูตรเม็ดเดียวเนาะของวันที่ ยี่สิบ นะคะ เดือน สิบ หกสี่เนาะตอนนี้ลาวพัฒนาของเราก็ออกวันจันทร์พุธและศุกร์นะคะ เวลาเดิมเนาะเพื่อนๆจ๋าสองทุ่มครึ่งนะคะ เพิ่มเวลามาอีกหนึ่งวันนะคะ ต่อสัปดาห์เนาะ อ่าลาวพัฒนานะคะ งวดวันที่ สิบแปด นะคะ สิบแปด แอดให้อ่า สูตรเม็ดเดียวนะคะ อ่าลูดไปที่ แปด นะคะ เพื่อนๆจ๋าลูด แปด เนาะก็ ยินดีกับพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ที่หยิบยก แปดแปด เข้าไปเป็นแนวทางเนาะเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวแอดจะขึ้น ขึ้นให้ดูนะคะ เพราะว่าแอดไม่ได้เขียนลงในสมุดเนาะวันนั้นน่ะลูกงอแงมากนะคะแอดก็เลยทำใส่ในคอมพิวเตอร์ในโทรศัพท์นะคะ เดี๋ยวแอดจะขึ้นรูปให้ดูนะคะ เนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาตามต่อเนาะเพื่อนๆจ๋าตามต่อนะคะ ตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นเนาะแอดให้ไปที่สี่ตัวเด่นด้วยกันนะคะ ไว้ให้เพื่อนๆพี่ๆได้พิจารณานะคะ ตัวเด่นเนาะมีเด่นสอง เด่นสาม เด่นสี่ และเด่นเจ็ดนะคะ จากการคำนวณนะคะ จากการคำนวณเนาะ ก็ได้สี่ตัวเด่นนี้ด้วยกันนะคะ ส่วนตัววิ่งรูดนะคะ แอดขอวิ่งไปที่ สี่และแปดนะคะ เพื่อนๆจ๋าถ้าเพื่อนๆชอบ สี่ ก็รูด สี่ ชอบ แปด ก็รูด แปด นะคะ แต่วันนี้แอดขอรูดไปที่ เพราะว่าเขาจะดูเด่นมากนะคะ เขาดูเด่นกว่าตัวอื่นๆเนาะ นะคะ รูดไปที่ สี่ นะคะ เพื่อนๆจ๋า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่สี่ นะคะ ถ้าชอบ สี่ ก็รูด สี่ นะคะ แต่ถ้าพี่ๆเพื่อนๆชอบ แปด นะคะ คิดว่า แปด ยังเหลือเพื่อนๆก็สามารถใช้ แปด ไปวิ่งไปรูดได้เช่นกันนะคะ เพราะเข้ามาคู่คี่กันเนาะเพื่อนๆจ๋า แต่แอดขอ รูดไปที่ สี่ นะคะ สี่ห้า สี่หก เราไม่รู้นะคะว่าหวยจะออกตัวไหนเนาะนะคะ งวดที่แล้วเนาะไม่มีใครคาดคิดนะคะว่าเขาจะมาทั้งบนและล่างเป็นตัว คู่แบบนั้นเนาะเพื่อนๆจ๋านะ มาเบิ้ลเลยนะเพื่อนๆทั้งบนและล่างเลยไม่มีใครคาดคิดนะคะว่าจะมาแบบนั้นเนาะแต่งวดนี้อาจจะมีเบิ้ลด้วยก็ไม่รู้เนาะเพื่อนๆจ๋าอาจจะหลงเหลือเนาะไม่งั้นก็อาจจะเหลือหกแปดอย่างนี้ก็ได้เนาะเพื่อนๆจ๋าก็ แอดก็พูดไปตามน้ำไปเนาะเพื่อนๆเนาะก็ชอบก็ติดไว้บ้างก็ดีนะคะ หก สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปด และ สี่ เก้า นะคะ ส่วนตัวเน้นเนาะเพื่อนๆจ๋าตัวเน้นนะคะ ปากกาแดงก็หายอีกแล้วลูกเอาไปเล่นอีกแล้วนะคะใส่ใส่ถุงใส่ลิ้นชักไว้เขาก็หยิบไปเหมือนเดิมนะคะใบกำลังซนเนาะ ตัวเน้นนะคะแอดขอเน้นไปที่ อ่าหกสี่นะคะ หกแปดนะคะแอดคิดว่าแปดยังลงเหลือนะคะยังหลงเหลือเนาะแปดและหกยังเหลือเนาะแอดคิดว่านะคะแอดก็เลยเน้นให้เนาะ แล้วก็ขอเน้นไปที่สี่สี่นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ตามเนาะถ้าไม่ชอบก็ ปล่อยผ่านได้จ้าไม่ว่ากันจ้าสี่เจ็ดนะคะ และสี่สองเด้อ นะคะ ก็ยังไงก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆนะคะหยิบยกนะคะตัวเลขที่จะออกรางวัลไปใช้เป็นแนวทางนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันเนาะขอให้ตัวเลขหนึ่งในนี้นะคะออกมานะคะไม่บนก็ล่างเนาะเพื่อนๆจ๋าหรือไม่ก็มาทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะสาธุนะคะอย่าลืมนะคะทุกครั้งต้องไปไปกลับค่ะไปกลับเนาะโอ้ยลิ้นจะพันกันแล้วเพื่อนๆเอ้ย ไปกลับนะคะหกและเก้า ตัวเดียวกันนะคะ เนาะ ก็ขอให้มันมาแล้วกันเนาะเพื่อนๆจ๋าขอให้มานะคะขอให้ปังๆนะคะคลิปนี้ขอให้ปังๆเนาะขอให้มาทั้งบนและล่างเลยสาธุนะคะ แล้วก็แอดก็จะให้ แนวทางของ สี่คู่เด่นนะคะอาจจะเป็นสี่คู่เด่นนะคะหรืออาจจะเป็นคัดตัวเด่นให้เพื่อนๆนะคะได้พิจารณากันเช่นเคยนะคะอีกสองสูตรแอดจะลงให้นะคะอาจจะลงให้แค่อีกสูตรหนึ่งนะคะเพราะว่าแอดไม่ค่อยมีเวลาเนาะ นะคะก็เอาไว้ให้เพื่อนๆได้พิจารณาเนาะ เนาะนะคะไว้เปรียบเทียบกับทางช่องอื่นด้วยนะคะเผื่อมาชนกันเนาะเพื่อนๆจ๋า ก็อาจจะ เผื่อมีวาสนาเนาะเพื่อนๆเนาะอาจจะได้รางวัลกันนะคะ ก็แอดก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่เข้ามาติดตามนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องของเราเนาะ นะคะไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่าหรือ เอฟ ซี ใหม่นะคะถึงแม้ว่าบางครั้งแอดจะให้แนวทางที่ผิดพลาดไปบ้างเนาะแต่พี่ๆเพื่อนๆก็ยังกลับมาให้กำลังใจเช่นเคยเนาะแอดก็กราบขอบพระคุณมากๆนะคะขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านโชคดีนะคะหยิบจับตัวเลขที่จะออกรางวัลไปใช้เป็นแนวทางนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ค่ะเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ